นี่คือจอมยุทธเด้อืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธอืม เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียนอืม ไอ้หนุ่มมัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เชียเสเฮ้ย เว้าง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
เออ ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มันสิอ่อนซ่อนล่ะวะเขาก็ปาทิบตัวบาดนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาดนี่สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะ
เพิ่นว่าบ่ บ่ว่าเสาว่าแรงนั่งฝึกล้มปุงล้มปานแล้วอืมอาทาไอ้นุ่มมัดหมอกมัดเมาเอามาใส่เบิด เห็นเขาเฮ็ดจังไดจำมาใส่เบิดทุกอย่างอืม